สวัสดีครับพบกับผม Batsmith สำหรับคลิปนี้นะครับตัดมาจากใน stream ของผมนะ ผมแปะตาราง stream ไว้ให้ตรงนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาเพื่อนเล่นหรืออยากหาเพื่อนคุยนะครับเจอกันได้ทุกวันนะครับยกเว้นวันอังคาร1วันนะครับอันนี้ขออนุญาตเป็นวันหยุดประจำช่องผมสัก1วันแล้วกันครับ ไปกันต่อใช่เปิดเกมแรกได้สวย <laughs> ถ้าสวยกว่านี้มันต้องชนะอะดิ อลมว่ะ อลมชมวิว โลโบมืด โอ้โห ไอตัวนี้คือการ CG ถูกปะ การ CG กับวางระเบิดถูกปะ อันนี้น่าจะแพ้ว่ะแชท เพราะผมอยากเล่นแบบเนี้ยอย่าเพิ่ง save ยาวๆไปผมว่าน่าจะยังไม่ save หรอกวันเนี้ยอย่าให้มีครั้งที่2เลยการ stun ใช่นั่นแหละมันกัน CC อะ ลดเกรดไม่ได้ใช่ครับผม ผมไม่ชอบเกาะแตกอ่ะอันเนี้ย ผมไม่ชอบเกาะแตก แล้วก็ อันนี้ผมไม่มี damage เลยวะ ผมต้องเอา damage ขึ้นไปตัวหนึ่งถูกปะ ระเบิดตุ้มนั่นน่ะสิ ถ้าเอาอันเนี้ย เราจะไม่มีทางตายเพราะระเบิดปะ แต่เขาจุดได้อะ เอ้า ก็ดีนะอันนี้ก็ได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่ ท้ายซีแล้วไม่อยากตีเลยครับใช่แต่ผมต้องตีครับเพราะว่ามันโดนหักแต้มแล้ว น้องแวมแบกหรือเปล่าเงือกดีเลยตอนแรกผมลังเลที่เงือกอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ แต่นี้เลือกไม่ทันนะ มันลงไป แบนออลมเหรอไม่ทันแล้วดิ ไอตัวนี้ก่อแตกอ่ะเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน แบนตัวจุดไม้เหรออีกฝั่งดำปีเลย เหนื่อยอยู่สวัสดีคุณนินจาครับสวัสดีคุณเฟิร์สกี้ครับ สวัสดีคุณแดนบูครับ สวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับสวัสดีคุณโอเวอร์ซอลครับสวัสดีครับ โทษทีเมื่อกี้ที่ไม่ได้สวัสดีนะ ปีกแดงเฉยน้องแวม อันนี้เราน่าจะแย่ตรงออลมเนี่ยแหละครับ กลางปีกแต่ไม่ได้ใบสันนะดิ มึนหน่อย แวมยาเกาไข่พอ <laughs> ดูพี่ชิปมากไปนะเราเนี่ย จุดไหม จุดไหมเราอะ จุดครับ แวมไม่โต้ดิเนี่ย Damage เราอยู่ที่ไอ้นี่นั่นน่ะ แวมลูก เออ ดีมาก stun ให้หน่อย stun เอาปีก เอ้ย ไม่ได้ ต้องใช้ถอนปีก เพราะว่าตัวนั้นมันไม่ได้ปีกอะดิ ตัวนั้นมันไม่ได้ buff อะดิ เออ มันต้องเอาลบ buff นะครับ สวยแล้วแชท โอ้ stun อีก แบมต้า100นะเนี่ย ติดหมด เอาระเบิดออกให้หน่อย สวย เอ้า ชนะแชท พอปะ พอปะแชท แชทว่าผมเชื่อมั่นในแต้ม save ไหม หรือว่ายังไงดี อ่ะ ไปอีกปีกไป ปีกหนึ่ง ผมเชื่อแชท ผมเชื่อแชทไปอีกปีกหนึ่ง เพราะจริงๆอ่ะ ID ผมอ่ะ ผมไปเทียบกับที่แบงค์ยิ้มเล่นให้หลายๆคนแล้วในช่องแบงค์ยิ้มอ่ะ ID ผมอ่ะ หลายๆคน rune ประมาณผมเนี่ยจบดาวมิ้นอยู่นะ อันนี้จีนจริง เมื่อกี้เกาหลี อันนี้จีนถูกปะ สวัสดีคุณชายเอโซ่ครับ ผมถอดดีใครไปตกขาดตกบกพร่องไปต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ยังไงดีเพื่อน คนนี้นึกนานอีกแล้วว่า <laughs> คนนี้นึกนานอีกแล้วว่า อย่านึกนานนกแก้วอ่ะ แก้วกับลิงไฟอย่างนั้นเหรอ จริงๆเราก็ไม่ได้ ตัวอะไรมันถึงจะ สู้ลิงไฟได้ดีวะ นึกไม่ออกเลยวะ หมอกรุ๊ป หมอกรุ๊ปคืออะไรก่อน ไอ้นี่หรอ ไอ้นี่ไม่ค่อยดีหรอกนะ ไอ้นี่มันกว่าจะกลางปีกมันใช้เวลานานอยู่อะ โอดินเหรอ หอมกลุ่มหอมกุลโอ้โห แล้วดูเป็นโอดินกับโบเวิร์กก็ดี เนี่ยไม่ค่อยดีกับชีวิตเราสักเท่าไหร่นะเชษ ไม่ดีเอาซะเลยอ่ะ ต้องแบนโบอ่ะ แล้วโบดินอีก แล้วไหนจะเป็นตัวหลังอีกอ่ะ ชอบ save ลึกๆกันสินะ <laughs> สวัสดีคุณผู้กันครับผม โอ้โห อันนี้คือยังไงอ่ะ demon ฟาด ก็ต้อง demon แหละ แล้วก็เป็น DK ครับ DK demon สับจบๆ ใช่ DK demon จัดไปใช่ ต้องประมาณนี้แหละ แบนใครแชทต้องแบนโบถือวะ แบนโบอันเนี้ย DK ไฟไหมแพนด้ามันตีหลายทีนะ แพนด้ามันตีหลายทีอ่ะ ถ้าเราจะไม่แบนแพนด้าผมว่า DK ไฟไม่ค่อยเหมาะ นี่น่าจะแบนโบแหละ โอเค อันนี้ดี แบนโบได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้ไม่แย่นะครับ แบนโบ ถูกป่ะแชท แบนโบนะ เขาน่าจะปล่อยเทมเรา ถูกป่ะ ถ้าเขาแบน DK ลมเราเป็นยังไงวะ ได้อยู่ ได้อยู่ ตีแพนด้า ตีแพนด้ารัวๆ เอาแพนด้าก่อน แล้วค่อยเอาลิง ว่าแล้วเชียวว่าต้องแบนเทม ชนะและมันดาบมั่วเหรอ มีลุ้นอยู่ตานี้ใช่ไหม แต่แพนด้ามันเอาเรื่องอยู่นะ กินนิ่มเหรอ ใช่เหรอ กินนิ่มเลยเหรอ นี่กลางปีก เซฟเหรอ สาธุครับ เนี่ยแพนด้ากิ้งแล้ว ใช่ป่ะ เอายังไม่ใช่ ลิง อันนี้แพนด้ากิ้งก่อนเนี่ย ปุ๊บ โอ้ แล้วดูแพนด้าได้เอ็ก เอ้ย แต่ว่า ดีเคเราตื่นมาจากความตาย เราฆ่าใครก่อนแชท ฆ่าลิงก่อนเนาะ แพนด้ามันยังอีกไกลอ่ะ ผมไม่น่าใช้นั่นว่ะ ผมไม่น่าใช้ท่าสอง ฆ่าลิงก่อนใช่ป่ะแชท แชทว่าไง ฆ่าลิงก่อน อ้าว อะไรวะแชท <laughs> อะไรอ่ะ อะไรอ่ะแชท มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> มันทำเราไม่จบ <laughs> อะไรวะเนี่ย หัวจะปวด ไม่เข้าใจกันซะเลยดิ เรียบร้อย เรียกผมว่า Batsmith งงในงงจริง โคตรงงเลย เรียกผมว่า Batsmith 3ทองไงแชท จบแน่นอน ได้อัพแน่นอน งอนดีเคนะ <laughs> งอนดีเคนะไม่ตายหรอ นี่ไง เลือด 30,000 ไง บางคนเขาเลือด 25,000 แต่ผมเนี่ยแหละ เลือด 30,000 เลย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับ ชื่นชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยเลยแล้วกันครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ